ทุกคนสงสัยกันไหมครับว่าใครเป็นคนพากย์ด็อกเตอร์ใน Skibidi ของช่องมีตั้งสองชิ้น
เสียงด็อกเตอร์ เสียงมันคนภาคใหม่เหรอครับ
ติดตามชมให้จบนะครับถ้าอยากรู้ว่าเป็นใคร วันนี้ผมจะมา react ตอนที่หกสิบกัน แต่ผมไม่ได้มาคนเดียว ผมมากับ
มีตั้งสองชิ้น
มีทั้งสองชิ้นนะครับ มาอยู่ในรายการของเราในวันนี้นะครับ เราจะพาเขานะครับมา react คลิปตัวเอง ก็ดูให้จบนะครับ เพราะว่าตอนจบเรามีเซอร์ไพรส์กัน มา เรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับ
กองกำลังเอ กองกำลังบี มารวมตัวกันที่นี่
เฮ้ย
ไปหมดแล้วเพื่อน
กองกำลังเอกองกำลังบี
โอเคโอเค ท่านจีแมนคะ
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นกับท่านเหรอสภาพดูไม่ได้เลย
ไอตัวนี้แม่งเท่ว่ะ อะไรวะเนี่ย มีเลเซอร์ด้วยเหรอ
ข้าพาท่าใหม่เจ้าคาเมล่าแมนมันเล่นข้าเจ็บหนักเลย
แกรู้อะไรไหมมันหมดยุคของแกแล้ว
มันเล่นเขาจะเจ็บหนักเลย
แกพูดอะไรนะ
ว่าแกมันอ่อนแอเกินไปไงล่ะไอ้ขยะเอ้ย
เอา ออนแอร์เหรอ
เฮ้ยแกกล้าพูดกับข้าอย่างนี้ได้ไงไอ้สัว
ก็ตอนนั้นแหละท่าน
ตอนแรกนะ ตอนแรกผมจะพากไอตัว ยู เอฟ โอ Skibidi Toilet ตอนแรกผมนึกเป็นแค่ตัวประกอบ จะตายในตอนผมก็เลยใช้เสียงกระเทยในการพากย์แต่พอใช้เสียงกระเทยในการพากย์แบบ เออไปไหนจ้ารถเย็นก่อนมา อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอใช้เสียงกระเทยเสร็จปั๊บไม่รู้ว่ามันจะแบบ บ <laughs> ทมันจะออกมาเท่ขนาดนี้
อ๋อเรียกได้ว่าผิดคาดกันเลยทีเดียวใช่ไหม
ดูจากหน้าตานี่โอ้โห
อ๋อ
หน้านี่บึ้งตึงเสียงนี่แบบ
ก็คือใช้เสียงกระเทยไปเลย
ใช่แล้วแล้วแล้วถามว่าเปลี่ยนได้ไหม
เปลี่ยนได้ไหมครับ
เปลี่ยนไม่ทันแล้ว
เสียงกระเทยเสียงกระเทยนี่เป็นเสียงยังไงไว้ให้ผู้ชมดูสักหนึ่งแมตช์ครับ
พากไปแล้ว ไปอยู่กับเดียนดีกว่ามา อะไรอะไรอะไรประมาณนี้
อ่าสุดยอดฮะก็มาถึงนะครับเจ้า G-Man ใช่ไหม G-Man ใช่ไหมเจ้า G-Man นะครับก็โดนลูกน้องตัวเองทรยศนะครับไม่คาดไม่ฝันมาก่อนเลยนะครับว่าตัวระดับ
ใช่จีแมน
G-Man เนี่ยจะโดนลูกน้องตัวเองทรยศได้นะครับ
แต่จริงๆก็มันก็ไม่ได้เก่งแบบเรื่องการต่อสู้เก่งเรื่องการใช้สมองแต่แบบ
อ๋อ ใช่
ตกใจมากผมนั่งรออยู่ทั้งคืนครับผมรอเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามไม่มาสักที
อืม อืม
รอจนรอจนแบบเผลอหลับไปเลยตื่นเช้ามาอ้าวมาแล้วไหนดูหน่อยสิดูเสร็จปั๊บโอ้
เมื่อกี้โอ้นี่คือนี่คือตกใจเพราะว่าโดนทรยศ
คือ นอนดึก
ฮะ
โดนเมียด่า อ๋อก็ก็แย่แล้วก็แย่แล้ว
เรามาดูต่อเลยว่าโดนทรยศแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อนะครับ อุ้ยใช้มีดเลยอ่ะโอ้โหเมื่อกี้ไม่ก็จะเจาะหัว
ต้องนายของข้านะไอ้พวกลูกกระจอกไร้น้ำยาอยากตายก็ใส่หัวไปซะ
เฮ้ย โคตรเท่
อันนี้เขามาตอนแต่ตอนแรกๆแล้วเป็นวิทยาศาสตร์อะไรอย่างนี้
อ๋อมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วเหรอ
ใช่ใช่เขาเป็นแบบผู้ที่แบบสร้างอุปกรณ์ให้พวก
อ๋อ
Skibidi Toilet
เฮ้ยจริงมะเนี่ย
ใช่ใช่จะพวกชักโครกธรรมดาตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่
อ่าอ่าใช่ใช่
มันแบบสามารถปกติของมันสู้พวกพวกเอาเหล่าพันธมิตรไม่ได้เลยต้อง
สู้ไม่ได้เลยเหรอ
ต้องมีไอ้นี่เพื่อมาอัปเกรดให้ทุกคนให้เก่ง
อ๋อคือเป็นตัว support ใช่ไหมว่างั้นเถอะอ๋อ
ใช่ แล้วก็เป็นผู้สร้างพวก Parasite Skibidi Toilet ด้วยที่ควบคุม
Parasite นี่คือ Parasite นี่คืออ๋อพวกปรสิต
ใช่ใช่ที่ควบคุม
อ๋อ Speakerman
เออเหมือนกัน
คือตัวนี้เป็นคนสร้างใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้เป็นมันสมองเลย
เป็นมาสมองคือไม่ได้เก่งต่อสู้แต่ว่าเก่งพวกประดิษฐ์พวกแบบว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อแต่เมื่อกี้ชกหน้าไปก็น่าจะเก่ง <laughs> ต่อยทีแขนขาดนี่น่าจะเก่งแล้ว
ก็น่าจะเก่ง เสียงโคตรหือเลย
นี่โย
หนีได้ด้วยเนี่ยโยเห็นแล้วเด้อ
เฮ้ยโอ้
ขอบใจนะด็อกเตอร์
ไปมาครับท่าน
เฮ้ย
ฮะอย่าคิดว่าฉันไม่เห็นแกนะแกนะไปซะ
เฮ้ย เห็นอ๋อไอ้สองตัวนี้โอ้โหน่าสงสารสงสัยโดนฆ่าได้เลยแน่ใช่ไหม
ใช่ไหม
โอ้โหอุตส่าห์มาสอดแนม
ไว้อะไรให้กับเรา cameraman เป็นเวลาสามวินาที
โอเคครับสามวิเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรา
เอา เอาข้ามข้าม
เนี่ยไว้อะไรแค่นี้เขาจะเสียใจไหม
เสียใจนะ
แต่เขาคงไม่รู้เรื่องเพราะว่าเขาตายไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ ตอนผมพากนี่น้ำตาจะไหล
ไหลเพราะว่าน่าสงสาร
เดินเตะตู้เย็นเอ้
โอ้ยเกิน
ยไม่ใช่ แบบมันมันเศร้าฉากมันเศร้า
ไม่ใช่ อ๋อมันเศร้านะครับ
ก็อาจจะเป็น แล้ว
มาดูต่อไปเลยเหรอ
งานขาดหายไปแล้วฟูก็ผมขอไว้อะไรให้กับผู้วายชนด้วย
ไว้อะไรครับ
ขอบคุณสำหรับการเสียสละนะ เอาไงดีครับลูกพี่
โอ้โห
ผมจะเป็น
เนี่ยเนี่ยไอตัวนี้คือผมชอบมากเลยตอนนี้
อ๋ออันนี้ Titan Cameraman
อ๋อนะ Cameraman คือผมดูมาตั้งแต่ตอนที่หนึ่งนะจนถึงปัจจุบันเนี่ยคือผมชอบตอนนี้
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนตอนที่หนึ่งไม่มีตอนที่หนึ่งยังไม่มา
ไม่มีเหรออ๋อ ขอโทษครับคนดู <laughs> ผมไม่ได้ตั้งใจอะ
เฮ้ย จะเก่ง
character ด้วยอะไรบางอย่างสักอย่างหนึ่งอะคือมันเท่ไง
อ่า สุภาพสุภาพ
เออด้วยความสุภาพสุภาพเนี่ยมันเท่มากเลยนะครับมันกินใจผมมาก
สุภาพบุรุษ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปตอนที่หกสิบนะครับมาความรู้สึกหลังดูรู้สึกยังไงบ้างครับ
มันมาผมต้องถามคุณสิ
อ๋อ
ผมผมเป็นคนพากย์ผมเป็นคนพากย์
<laughs> ก็สำหรับผมนะครับคือส่วนตัวเนี่ยชอบมากนะครับคือผมเป็นคนที่ชอบอะไรแปลกๆเลยคือนี่มันแปลกมากใช่ไหม
ชอบคลิป
ชอบคนดูฮะ
นี่
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ขนาดนี้ต้องไหลแล้ววะต้องไหลแล้ววะ
เราต้องดีดไลน์แล้วนะพี่
เอ้ยเอ้ยอย่าไม่ได้
โอ้ย
เดี๋ยวจับเปิดหมวกตอนนี้ก็ความรู้สึกส่วนตัวนะฮะคือชอบมากครับไม่คิดมาก่อนเลยว่าเจ้าตัว G-Man จะโดนทรยศ
จะถูกกบฏนะฮะ
เออจะถูกกบฏใครจะไปคิดอ่ะตัวมันก็โอ้โหเปิดมาตั้งแต่ตอนที่หนึ่งจนถึงตอนเนี้ย
มันเก่งนะมันเก่งนะ
เออคือมันเก่งนะ
กระทืบ
มันต้องเก่งลุมเท่านั้น
ใช่
มากับพวกถ้าไม่มากับพวกนี่คือ
ตาย
ตาย
ตอนแรกมีหน้ามีตาได้เพราะว่า Titan Speakerman
นี่ ใช่ครับ
แต่พอหายปั๊บเป็นยังไงบินหนี
<laughs> บินหนี
ตัวเองเสียเปรียบหนี
หนี
ตัวเองได้เปรียบอะไรกระทืบลุมเออ
เออต้องลุมเท่านั้นถ้าไม่ลุมนี่คือสู้ไม่ไหว
คติประจำใจ G-Man
คือ
กระทืบ
ก็อย่าลืมกระทืบเลยถึงข้ามอ๋อไม่ใช่
อ๋อนี่ก็นี่ก็ไลฟ์อย่างเดียวเลย
จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่หกสิบนะครับ
เฮ้ยลืมอะไรเปล่า
โอ้ยอ๋อลืม
ลืมกับข้าว
อ๋อไม่ใช่
ยังไม่หุง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นคนพากย์ด็อกเตอร์ใน Skibidi Toilet
วู้ของคนนั้นก็คือ
คือ
คือ คือ คือ
จะลุ้นไปทำไม
คือ คือ
เออมากไปมากไป จะมีใครได้ก็ก็คนนี้อะฮะ
วู้ผมเองครับชื่อตาต้านะครับ ก็เป็นเกียรติมากนะครับ ได้รับสิทธิ์ได้รับนะครับ
ได้ได้รับอะไร
ได้รับเอ่อ
เออได้รับ
ได้รับอะไรวะ ได้รับนะครับ ได้รับเชิญเนาะได้รับเชิญนะครับ ไปพากย์เสียงให้
เออ
Skibidi Toilet Doctor นะครับ ในช่องของมีตั้งสองชิ้นนะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังมาแรงนะครับ ตอนที่ หกสิบ นะครับ ไปดูกันได้
บอกได้เลยว่าตอนที่ หกสิบเอ็ด มันแน่นอนครับ
อ่า
หกสิบมาขนาดนี้ไททันสปีกเกอร์แมนก็กลับไปฝั่งของพันธมิตรเรียบร้อย หลังจากการที่พวกเรารอคอยมาต้องนาน และฝั่ง G-Man ก็ได้ไททันเป็นของตัวเองเรียบร้อยเขาเรียกว่าตอนต่อไป มันแน่นอนครับทุกคน
สำหรับใครนะครับที่อยากรับชมพากย์ไทยแบบมันๆนะครับ ก็ไปรับชมได้ที่ช่อง
มีตั้งสองชิ้น
นั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ พวกเราสองคนลาไปก่อน บ๊ายบา
บาย
ย